สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างเมืองทอง เปิดบ้านรับการมาเยือนของทรูแบงคอกเตะสนามทันเดอร์โดมสเตเดียม เวลา สิบแปดนาฬิกาตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟังขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมโดยการเอื้อมมือไปกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งข้างๆถ้ากดแล้วก็ไปจวดกันเลยครับ ผลงานสามนัดหลังสุดที่พบกันผลัดกันชนะไปทีมละหนึ่งนัดและเสมอกันไปหนึ่งนัดผลงานสามนัดล่าสุดของเมืองทองชนะหนึ่งแพ้สองโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้เชียงรายมาสามประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานสามนัดล่าสุดของแบงคอกชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านไล่ตีเสมอประจวบไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งความพร้อมก่อนเกมของเมืองทองต้องรอเช็คฟิตสมพรยศและลูคัสโฮชาและพิชาอุทาที่สะสมใบเหลืองครบโควตาส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าเมืองทองจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วยผู้รักษาประตูพีรพงษ์เรือนนินหลังสี่ตัวสุพรปิณกตาโพเยสเปอร์นีโฮมทรงวุฒิใคร่ครวญวัฒนาพรสวัสดิ์ละครกลางสามตัววงศกรชัยกุลเทวินวีระเทพป้อมพันธ์ซาเดอร์มีซาเยฟส่วนสามประสานเอลิกโจฮานาเฮรี่อานิเยและเอกนิษฐ์ปัญญา ส่วนความพร้อมของแบงคอกจะไม่มีตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าแบงคอกจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันประกอบด้วยผู้รักษาประตูไมเคิลฟาวเคตการ์ดหลังสี่ตัวคริสตองโดมานูเอลทอมเบียพุทธินันวรรณศรีพีรพัฒน์โนชชัยยากลางคู่ทิติพันธ์พ่วงจันทร์กับทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรตัวรุกสามตัวมามูดดาฮัดดาเฮแบตี้เฟนันเดสวานแดหลุยส่วนหน้าเป่าวินแลนโมตาเกมคู่นี้คาดว่าเป็นเกมที่สนุกสุดมันเกมหนึ่งเนื่องจากทั้งสองทีมเป็นทีมสไตล์เล่นเกมบุกและตัวผู้เล่นแนวรุกของทั้งสองก็มีตัวจวดจวดเร็วๆทั้งนั้น ทางฝั่งเจ้าบ้านเมืองทองฟอร์มช่วงหลังในลีกไม่ค่อยสู้ดีนักเพราะหาชัยชนะไม่เจอมาสามนัดติดแล้วเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านพวกเขาจึงเน้นเกมนี้เป็นพิเศษเพื่อหวังจะเก็บสามแต้มให้ได้ส่วนแบงคอกช่วงหลังในลีกก็สะดุดไม่ชนะใครมาสองนัดติดจนทำให้อันดับตกมาอยู่ที่สี่ของตารางหลังจากช่วงแรกกำลังอยู่ในโซนลุ้นแชมป์อยู่ดีๆเกมนี้พวกเขาจะมาเน้นเพื่อหวังเก็บสามแต้มออกไป และกลับไปอยู่หัวตารางเช่นเดิม เกมนี้จึงเชื่อว่าด้วยความที่เมืองทองเล่นในบ้านได้ดี และแบงคอกก็มีทีเด็ดจากตัวต่างชาติที่จี๊ดจ๊าดคู่นี้จึงมองว่าน่าจะเสมอกันไปแบบสนุกสุดมัน ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ